ครับเอาสวัสดีพลอยเอฟซีเราเองสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟซีช่องทรงชาแนล หลวงปู่มาจาก กิจนิมนต์นะครับ ที่บ้านใหม่นะครับตำบลบ้านใหม่ เช้านี้มีกิจนิมนต์หนึ่งงานนะครับเนาะ เจิมบ้านใหม่ร้านค้าใหม่นะครับเนาะเอาครับ พอดีมีญาติโยมมาคอย ถวายภัตตาหาร พอดีเลยครับ
ไปงานไหนหลวงปู่บ้านใหม่ ยกกัน เคยแล้ว
เขาใส่ยัง
โอ้ยดีคุณก็ ฉันงวดจะ บนเอาปลาเอาอันนั้นย่างกันเลยนั่นเลยเดี๋ยวนะโอ้เอา
วิ่งได้เลยนี่ครับ
ตัวใหญ่กว่าเดิมเลย
เออมันใส่เสื้อนั่นเอง เขาใส่เสื้อลายลายยาว
ดูไปไปซื้อหวยเมื่อวานน่ะไปไปหนาไปรษณีย์เขาคิดว่าพี่ตอบเป็นพี่กัวน่ะ
เออคือ
พี่ของบ้าวะเนี่ย
ได้ได้
ดอกแค
ว่าจะเป็นเท่าแก่ยี่ปัวนี่ เออหุ่นมันไห้ไว้หุ่นมันไห้ ครับ ครับเช้านี้นะครับวัน วันพุธวันพุธที่ยี่สิบเอ็ดเนาะวันนี้ยี่สิบเอ็ดแล้ว
เราไม่ชี้ข้อ
ปอแป๊บปอแป๊บจะสิ้นเดือนอีกแหละ ยี่สิบเอ็ดวันนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับที่ ไหน ปราจีนบุรีบ่ มื้อนี้ หลังจากเมื่อคืนไป พักแรมเนาะพักแรมที่ ทีมทีมงานนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่ยงยุทธ อำเภอ Official จริงนะครับเนาะพักอยู่ที่
กล้วยสามตัวสูงเลย
ยงยุทธ อำเภอ Official จริงนะครับเนาะพักอยู่ที่
กล้วยสามตัวสูงเลย มาดู
พื้นที่ทำการแสดงเลยนะครับเนาะ
ของของของ
เอาช่วงนี้
สูงเลยนี่ลุงทรง
ช่วงนี้เวทีก็จวดคักเลย
คัดคัดเลยนี่สี่ตัวสูงเลย คันนี่
เก็บไปเลยเก็บไปเลย
หกสามสี่สี่ตรงเป๊ะเลย
เก็บไปเลย
ห้าใบ สามสิบล้าน
เอาเลย เอาว่าผมขอห้าล้านแกผมรู้นะ
เออนั่นเมียนเมียนเมียน เวทีจวดคักจวดคักนี่กำลังตั้งเวทีเลยครับกำลังตั้งเวทีเลย
ทำไมเขา เขาไปเจิมบ้านเลขที่บ้านตรงกันนี่ นี่ไง
โอ้ไม่ไม่เออนายต่อเป็นวัดอะไร ลอตเตอรี่ไปรับมาตรงเป๊ะเลยว่างั้นนะ
เออ อู้ยแมงวัน โอ้ย
เวทีจวดคักจวดคัก กำลังตั้งเวทีเลยพอไปพักแรมอยู่นู่นเนาะ <laughs> ไปพักแรมไปพักแรมอยู่ที่
มันก็เป็นไงเลย
นี่รางวัลที่หนึ่งเข้าไปเอาซะ
เออนี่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 มันตาม
เอาซะรางวัลที่หนึ่ง
เอายาให้หลวงพ่อฉันยัง
นี่ เอาซะนี่สูงไปเลยรางวัลที่หนึ่งนี่
โอ้ โนนนารายสุรินทร์ขออภัยกับโอ้ยไม่ไม่ถึงปราจีนโนนนารายสุรินทร์สุรินทร์ครับ
สูงไปเลย
ลุงใน ในเฟซบุ๊กลุงนี่บอก
ปราจีนวันที่ยี่สิบสาม <laughs> คืนนี้นะครับที่สุรินทร์โนนนารายสุรินทร์นะครับอย่าลืมเด้อครับให้กำลังใจกันครับ เมื่อคืนก็ไปพักแรมตอนนี้ก็เวทีกำลังจวดแล้วกำลังทีมงานกำลังตั้งเวทีแล้ว
โอ้ยแมงวัน ฉันเห็นแมงวันอะไรฉันถวายทอง อีเดียด
มาก
ฉันเห็นแมงวันอะไรฉันถวายทอง อีเดียด
มากมากกันจริงๆเนอะเนาะ
นั่นดิ
มันมากเลยรู้
บ้านฉันก็ไม่ได้มากกว่านี้เด้ แล้วถึงทำไมมันมากแล้ว
เออนั่นมันมีแล้วที่ไก่แล้วมีอยู่นู่นหัวนอนสุดนี่ไก่ แต่มันมีไก่แล้วก็มาเต็มเลยไม่เห็นว่าบ้านเลี้ยงตอนนั้นก็เลี้ยงที่ไก่เราอ่านเนาะ
เอาไปตรงนี้ไปทำฟัน
ตอนนั้นกูเป็นสายแมงวันเห็นเขามองใหญ่เลยมันหน่อย แมงวันตัวนี้หน่อย มันออกมาก็ต้องไก่เขา
เจ็บไหมเจ็บไหม คนในฟันบ้านเจ็บ
ขณะนี้เวลาเก้าโมงสี่นาทีนะครับเดี๋ยวก็จะได้ถวายภัตตาหารหลวงปู่พร้อมกันเด้อครับเด้อ
ทำอะไรเจ็บทำใหม่ๆเลย ดูฟันอะไร ก็มันเป็นแผล ไอ้ว่าแต่ฟันเป็นอะไรเป็นแผลฟัน
สามโมงแล้ววะ
สามโมงสี่นาทีเลยยาย
แผลได้ ไอ้เป็นแผล เอาตอนไหนมันก็เจ็บเจ็บเจ็บแต่อันเดิมนี่เลย มันเป็นแผลมันก็ว่าแต่ดักฟันที่ใส่ไปมัน รถเลยอะไรมาเป็นแผล พอไปเจ็บเลยทำไง
เรียนว่าจะเป็นเพลงค่ะเพลง
เอาไหม ก็ฟันมันแม่ห้าโมง มันไม่แจ้งอยู่ มันนับที่สอง ไปเป็นที่เก้า ต้องไว้ คนนั่งมันเลย
หลวงปู่ได้ฉันยายังน่ะ
เขาเดียวก็ไม่ถูก
หลวงปู่ฉันยาหรือยัง
เขาว่า รับธรรมดาคือธรรมดามันเหลือเอง
เอาหลวง หลวงปู่ได้ฉันยา ก่อนรับภัตตาหาร
กลับวันที่สองมาที่เก้า รถที่ร้านวานไปดูอ่ะพรบมัดวานวิ่งต่อมัดวัน ครับวันที่สาม เดือนตุนเนาะ แอร์แอร์ก็เมื่อทำธุระไหม อะไรตัว นี่นี่
ครับเมื่อคืนนะครับอีลา ไล่ที่บ้านลาอุงอิง นะครับ พ่อใหญ่การชัยครับ ก็เสียนนท์เนาะ
เสียงหมันนาน
เต้นโชว์หุ่น <laughs> เต้นโชว์หุ่น เต้นโชว์หุ่นนะครับ ให้ท่านได้ดูนะครับ ไล่ที่บ้านลาอุงอิง นะครับ พ่อใหญ่การชัยครับ ก็เสียนนท์เนาะ
เสียงหมันนาน
เต้นโชว์หุ่น <laughs> เต้นโชว์หุ่น เต้นโชว์หุ่นนะครับ ให้ท่านได้ดูนะครับเป็นได้มวนบ่
มันเป็นปีก่อน
เต้นโชว์หุ่นโชว์หุ่น
ลูกข่าว อยากให้ดู อันนี้ก็อยากให้ดู
วันที่เดี๋ยววันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมอย่าลืมนะครับเด้อคายอ้อ
มองเห็นระดับปีมาแล้วเลย
คายอ้อคายอ้อสิบเจ็ดกรกฎาคมทุกโรงภาพยนตร์
ดวงแสนเลย
ปู่ก็ยัง สัญญานะมั้ง
กำลังสัญญา
กำลังสัญญาพอดีเลยอ้าว
ผมมีคนทำฟันอ่ะ ฟันฟันฟัน โรงพยาบาลเนี่ยเรื่องเรื่องบริการ
หลวงปู่กำลังสัญญาสัญญาครับอีกสักครู่จะได้ถวายพระทหารนะครับเนาะครับ
ของมีคนมีของขวัญอะไร
ครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับฝากกดติดตามช่องทรง ชาแนลไว้ด้วยนะครับเด้อสวัสดีครับ